เราที่ไม่ชอบฝาดไอ้นี่มันฝาดมากแต่ว่า คุณสมบัติของอินทผลัมเนี่ย ทุกพันธุ์ทุกเม็ดเหมือนกัน ไม่ว่าเพาะเนื้อเยื่อหรือเพาะเมล็ดเนี่ย
ครับ
ถ้ามันแก่จัดปุ๊บนี่มันจะหวาน
ครับ
คนเรายังเข้าใจว่าที่ทำแห้งเนี่ย มาเราทำเอง ในเมืองไทยเราก็ยังทำแห้งไม่ได้เราต้องนำเข้าจากต่างประเทศคุณจะบอกว่ามาจากหาดใหญ่มาเลยก็ไม่ได้เหมือนกัน นำเข้าทั้งนั้น การ ไอ สภาพดินฟ้าอากาศที่ปลูกนี่ได้ก็คือว่า ประเทศเราตั้งแต่หาดใหญ่ขึ้นมาปลูกได้
ครับ
อีสานปลูกได้เหนือปลูกได้หมด ชัยปราการ KL นะปลูกเยอะ ปลูกได้หมดแต่ว่าจากหาดใหญ่ลงไป มาเลอินโดเนี่ยปลูกได้เหมือนกันเป็นต้นแบบนี้ต้นขนาดนี้
ครับ
ขึ้นเป็นต้นแต่ว่า ติดลูกยากไม่ค่อยติดลูก
อืม
เพราะเวลาเขาจะแตกตาดอก ช่วงเดือนประมาณธันวานะ เขาต้องการอุณหภูมิ ต่ำกว่า 18 เซลเซียสนี่เป็นระยะเวลาประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
เขาถึงจะแตกตาดอก
ถึงจะแตกตาดอก
เพราะฉะนั้นจากหาดใหญ่มาเลลงไปอินโดเนี่ย ไม่ค่อยติดลูก
ไม่ ได้อุณหภูมินี้
นอกจากภูเขาสูงอินโดนะได้
ครับ
เพราะฉะนั้นจากบ้านเราหาดใหญ่ขึ้นมาปลูกได้เยอะเลยแถวเมืองกาญตะวันตกนี่เยอะครับ
อีสานเยอะเลยนะ
อีสานก็เยอะ
อีสานเยอะครับ
โคราช
อีสานเยอะ
ทุ่งแก่นอุดรเยอะแยะนะ
ครับอุดรนี่ทุ่งกุลาร้องไห้ผมไปดูเมื่อปีกายนี่ก็ ปลูก 6,000 ต้นเนี่ยไอ้ต้น 3,000 บาทเนี่ยปลูกเนื้อเยื่อเนี่ย 6,000 ต้น
ครับ
240 ไร่
ครับ
ก็ ทราบว่าคุณเสกสรรก็ได้ไปคุยกัน ปีกายแข่งขัน40 ล้าน
ครับ
6,000 ต้น
ครับ
ทีนี้อย่างที่ลำปางนี่ก็มี ผมที่ผมเนี่ยเพิ่งออกสวนลุงอีแล้วก็เป็นปีแรกที่เพาะเนื้อเยื่อ
ครับ
เพราะได้เอาต้นพันธุ์เข้ามาเมื่อ 4 ปีก่อน เริ่มแรกที่สุดที่ปลูกนะ ผมก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ อินทผลัม
ครับ
ก็ปลูกไปซื้อแบบเพาะเม็ดเนี่ย300มาลงปลูกไป700 กว่าต้น
700กว่าต้น
ครับเขาปลูกไป
ระยะห่างเท่าไหร่พี่
ทีแรกถามคนซื้อเขาบอก4 คูณ 4 ตอนนั้นผมก็
4 คูณ 4
ไม่รู้เรื่องเรียนตามตรง
ครับ
แล้วก็ปลูกไปพอปลูกไปปั๊บเนี่ย มันก็มาเป็นตัวผู้ซะเยอะ
อ๋อ
พอเป็นตัวผู้ซะเยอะเราก็รู้ว่า ก็เริ่มศึกษา ตัวผู้ เราต้องการเกสรตัวผู้เพื่อมาผสมตัวเมียนี่แค่ 10% ของสวนเท่านั้นถ้าสวน
ต้นตัวเมีย หรือว่า10 ต่อ 1
10 ต่อ 1
10 ต่อ 1
ครับ ทีนี้พอมันเป็นตัวผู้ พอปีที่2ผมพอเริ่มศึกษาไปก็เริ่มคัดเอาตัวผู้ออก
ตัวผู้ออก
แล้วก็เอาเนื้อเยื่อมาลง
ครับ
เนื้อเยื่อเมื่อ4 ปีก่อนนะ ต้นประมาณ1,100เดี๋ยวนี้ 3,000 ที่
อันนี้จากไหน
เปรียบเทียบ อันนี้จาก
ขายเนี่ย
เจ้าที่ขายในกรุงเทพ
จากสวนอาจารย์
สวนใหญ่
จากสวนใหญ่
พิชาไหมสวนพิชา
สวนคุณปรีชานนทบุรี
ที่เราต้องมีการันตีใช่ไหมครับต้องมั่นใจว่า
ครับ
ต้นตอเขาดี
นะขออนุญาตนะ สวนนะครับ หลายสวนที่ใหญ่ๆของบ้านเราก็มีสวนคุณพิชานนทบุรีปากเกร็ดนะฮะ สวนคุณตู่คลองหกคลองหลวง
ครับ
สวน คุณเอกสีคิ้ว สวน WDP Western Date Palm ที่เมืองกาญนะครับ
ครับ
ที่น่าเชื่อถือได้เดี๋ยวนี้ก็ออกมามีอีกหลายสวนเดี๋ยวนี้เรียนตามตรงท่านนี้ก็ กดเข้าไป บอกหมดแล้วเรา น่าศึกษานะ
ครับ
คือใช้เวลาก็ไม่มากไม่กี่วันเราก็รู้ว่า
รู้
สวนไหนเป็นยังไงสวนไหนเป็นยังไงที่พอจะเชื่อถือได้นะครับ
ครับ
ผมก็ใช้ระบบนี้คือผมก็ไปซื้อจากสวนพวกนี้มาลง ก็มีลูกค้าหลายท่านมาถามว่า ผมขายต้นพันธุ์ไหมผมบอก ถ้าตอนนี้นะมันยังไม่แน่นิ่งไม่แน่นอนผมก็เกรงว่าจะมีการไม่ใช่ต้นพันธุ์ที่แท้จริงผมก็ยังไม่ขายช่วงนี้
ครับ
ก็ แต่แนะนำให้ได้ว่าอย่างเช่นสวนคุณพิชานนทบุรีนะท่านติดต่อเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย
อ๋อโอเค แนะนำ
เอา
ติดต่อให้ได้ครับ
ครับ ก็ คิดว่าต่อไปคงจะนี่ขึ้นช่วงนี้ก็ มันต้องการมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นแม้แต่อันนี้เราเวลากดเข้าไปดูก็เชื่อไม่ได้
ครับ
แต่เราจะรู้ถ้าเราเล่นไปหน่อยเรารู้เลยว่า ถ้ามีใครประกาศมาขายบอกว่าไอ้ต้นเนี้ยบาฮีเนื้อเยื่ออะไรเนี่ยพันเนี่ยนะบอกต้นละ800 1,000 1,200นะอันนั้นคือหลอกเรา
เป็นไปไม่ได้เลย
เพราะอย่างต่ำแคปซูลลงจากเครื่องมาก็ 2,000 แล้ว เนี่ยอันนี้เราจะได้รู้เลยนี่เป็นผลดีอยู่อย่างที่ว่าเราต้อง
ครับ
บางท่านถามว่า ใช้ปุ๋ยอะไรผมบอกอยู่ในนี้หมด มันมีปุ๋ยของมัน ต้นขนาดสูงเท่าไหร่ปุ๋ยยังไงมันมีสูตรเยอะแยะครับ
แล้วไล่ปลูกได้สักกี่ต้นเนี่ย
ไร่หนึ่งปลูกได้8x8 มาตรฐานนะเมื่อกี้ผม
ที่4x4ใช่ไหมมันแคบไป
มา 4x4 4x4 ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องพอเล่นไปปั๊บโอ้เนี่ย 4x4 เห็น
แน่น
ไปมันชนกันเลย
ชนกัน
เราไปตัดหญ้าก็ลำบากให้น้ำก็ลำบากก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่เป็น 8x8 ต้องขุดทิ้ง เหลือเป็น 8x8
ทิ้งไปครับ
8x8 นี่มาตรฐานเลย
มาตรฐาน
ครับ
ไร่หนึ่งก็ได้ประมาณ
25 ต้นนะ25 ต้น
เต็มที่นี่จะได้สักไร่หนึ่งเท่าไหร่
25 ต้นได้
สักกี่ปีปีที่สี่หรือปีที่ห้า ที่ได้ผล
ถ้าเนื้อเยื่อเนี่ย ถ้าต้นขนาดนี้นะไม่ใช่ลงไม่ใช่เป็นแคปซูลนะต้นขนาดนี้3 ปีได้กินครับ
3 ปี
ครับ
เรา3 ปีแล้วปีที่สี่ที่ห้าจะได้ประมาณเท่าไหร่ราคา
มันจะเพิ่มขึ้น
ต่อไร่
ราคาในปริมาณนี่มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกอะไร demand supply ปีที่แล้วไอ้นี่นะฮะกิโลละ600ปีนี้ 500ปีหน้าอาจจะ400
มันมากขึ้น
300
ก็ตกไร่หนึ่งได้เป็นโอ้ หลายแสนเลย
ครับ
ไร่หนึ่งก็หลายแสนนะ
ครับคือไร่หนึ่งต้นหนึ่งถ้าบำรุงรักษาเขาดีๆนะฮะ ถ้าอายุ8 ปีเนี่ยนะ มันจะ100 กิโลขึ้นไป ต้นละ
ต่อต้นนะฮะ
อันนี้5 ปี 5 ปีแค่นั้นนะนี่พวงเดียวเนี่ย16 กิโลช่างเมื่อเช้าเนี่ย
เนี่ยนะฮะ
ครับ16 กิโลแต่ต้นหนึ่งเขามีเป็น10 กว่าพวง
10 กว่าพวง
100 กว่ากิโล
160 เซว่า